ทำอะไรทำอะไรทำอะไรโอ้ยโอ้ยเก่งขอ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 โอ้ยเก่งนั่งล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 งก่อนนั่งลงก่อนเดี๋ยวแม่ไปล้างมือก่อนมือแม่เปิดแฟบ อ่ะอ่ะเอาไปให้ป๊าก่อนเอาไปให้ป๊าไปเอารางวัลกับป๊าไปแม่ไปล้างมือก่อนเก่ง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 โอ้ยเก่งเก่งเก่ง เอารางวัลกับป๊าอ่ะนี่อ่ะนี่ มือแม่เปื้อน อ่ะ เอาไปให้ป๊า ไปมือแม่เปิดแป๊บไป เออ
นั่งรอรอรอ รอก่อน
เอาใส่ชามเอาใส่ชาม
รอก่อนนั่งรอ นั่งรอ นั่งรอก่อน
นั่งลง เออเฮ้อเอาใส่ชามค่ะ เอออ่ะอ่ะพอไปก่อนนะไม่ต้องคาบไปทั้งวันล่ะ เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะคาบทั้งวันไม่ได้นะพาเพลิน ไม่เอา จะมาคาบทั้งวันเฮ้ยจะมาคาบทั้งวันไม่ได้ จะมาคาบทั้งวันไม่ได้เอาไปให้ป้านู่นเอาไปให้ป้านู่นเออจะมาคาบทั้งวันไม่ได้นะ ฮะ จะมาคาบทั้งวันไม่ได้ ไม่ได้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 ไปหาป้านู่นไปหาป้านู่นไปหาป้าไปไปหาป้าไป ดูตูดดูตูด มาคาบทั้งวันไม่ได้นะ ไม่เอาเจ็บ อยากจะคาบชามอยากจะคาบชาม โอ้ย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 เฮ้ย
เฮ้ยรถใครมารถอะไรมา รถอะไรมาวะ รถจับหมาเฮ้ยรถจับหมาเร็ว
เอาชามมาให้แม่ไปไปเอาชามมาให้แม่ ไปคาบชามมา เอาชามมาเอาชามมาให้แม่ไปหยิบชามมาหยิบชามมา เออคาบมาให้ได้
เอานู่นให้แม่
คาบชามมา
ไปครับทำให้แม่ก่อน
เอามาเร็วๆไปเอามากำลังจะเปลี่ยนใจให้ขนมนะเอามาไปเอาชามมา เอาชามมา
เอาไปให้แม่เนี่ยเอาไปให้แม่เร็ว
ภาพไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีตรงนั้น
นี่เอาไปให้แม่ ข้าไป ข้าไปข้าไป มันไม่มีที่จับ
เดี๋ยวให้ป้าเจาะรูเพิ่มลูกเจาะรูเพิ่ม นะโอเคโอเคโอเคซิทซิทโอ้โหนำไปโต๊ะเลยรอก่อน อย่ากระโดดแบบนั้นตามมาตามมานั่งลงนั่งลงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อน โอ้สวัสดีค่ะไม่ได้เว้ยลืมไปมือไม่ไม่ นั่นอ่ะพอแล้วนะแม่จะไปทำงานแล้วนะ